คืนหนึ่งเธอเดินอยู่บนถนนว่างเปล่าลมเย็นพัดผ่านผมเงาไฟถนนส่องลงบนพื้นเปียกฝนเพิ่งหยุดตกกลิ่นดินเปียกฟุ้งไปทั่วเธอรู้สึกว่ามีสายตาเฝ้ามองจากความมืดหัวใจเต้นแรงมือสั่นขณะกำโทรศัพท์ เธอเห็นชายคนหนึ่งยืนอยู่ใต้แสงไฟเขาไม่พูดอะไรแค่ยิ้มบางๆราวกับรู้ความลับทั้งหมดของเธอความทรงจำคืนที่ผ่านมาผุดขึ้นมาในหัวเธอรู้สึกทั้งหวาดกลัวและอยากหลบหนี5 ปีผ่านไปเธอเปลี่ยนชีวิตเริ่มใหม่ในเมืองใหญ่เธอพยายามลืมเรื่องราวเก่าแต่โชคชะตาเล่นตลกวันที่เธอไปเข้าประชุมบริษัทใหญ่เธอเห็นเขายืนอยู่ตรงหน้า เขาสวมชุดสูทเข้ารูปผมเรียบเงาดวงตาเข้มข่มขวัญทุกอย่างรอบตัวเธอเหมือนหยุดนิ่งเธอได้ยินเสียงหัวใจตัวเองดังชัดเจนลมหายใจติดขัดมือเธอเย็นชา เขายิ้มให้เธอช้าๆพูดชื่อเธออย่างชัดเจนราวกับอ่านใจเธอได้เธอพยายามพูดอะไรสักอย่างแต่เสียงเธอหายไปลมหายใจร้อนของเขาใกล้เธอเกินไป เธอเพิ่งรู้ว่าเขาคือประธานพันล้านบริษัทใหญ่ที่สุดในประเทศความมั่นคงและอำนาจของเขาทำให้เธอแทบช็อกเธอจำได้ทุกสิ่งที่เกิดขึ้น5 ปีก่อนแต่ตอนนี้สถานการณ์กลับตาลปัตร เขาก้าวเข้ามาใกล้แสงไฟสะท้อนบนหน้าผากสูงของเขาเธอเห็นสายตาเข้มข้นเต็มไปด้วยความเข้าใจและคำถามที่ไม่เคยมีใครกล้าถาม เขาก้าวเข้ามาใกล้ร่างสูงของเขาแทบบดบังทุกอย่างรอบตัวเธอรู้สึกถึงแรงกดดันที่หนักอึ้งดวงตาของเขามองตรงมาที่เธอราวกับอ่านทุกความลับที่ซ่อนอยู่ เสียงหัวใจเธอเต้นรัวมือสั่นเธอสัมผัสถึงความอบอุ่นของเขาที่ใกล้จนแทบหายใจไม่ออกกลิ่นน้ำหอมที่เธอจำได้จากคืนก่อนนั้นลอยเข้ามาเธอหายใจไม่ทัน เขายื่นมือมาจับมือเธออย่างช้าๆอำนาจและความมั่นใจของเขาทำให้เธอชาไปทั้งตัว เธอพยายามพูดอะไรสักอย่างแต่คำพูดติดอยู่ในลำคอความทรงจำที่5 ปีที่แล้วกลับมาพร้อมความรู้สึกผิดและความกลัว สายตาเขาไม่ละจากเธอเขาพูดเสียงต่ำแต่ชัดเจนทุกคำเหมือนค้อนทุบใจเธอเธอได้ยินคำถามแรกที่เขาไม่เคยถามใครมาก่อนทำไมไม่บอกฉัน โลกทั้งโลกรอบตัวเธอเหมือนหยุดหมุนลมหายใจติดขัดเธอไม่รู้จะเริ่มอธิบายอย่างไรความลับที่เธอเก็บมานานกลับถูกเขาสัมผัสทันที เขาโน้มตัวเข้ามาใกล้เสียงหัวใจเขาเป็นจังหวะเดียวกับเธอเธอรู้ว่าชีวิตเธอเปลี่ยนไปตลอดกาลตอนนี้ทุกสิ่งที่เธอคิดว่าลืมไปแล้วกลับมาอยู่ตรงหน้าอย่างชัดเจน ความช็อกและความหวาดกลัวผสมกันจนทำให้เธอแทบทรุดเขามองหน้าเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเข้าใจและความตั้งใจทุกสิ่งที่เธอเคยหลีกเลี่ยงกลับกลายเป็นความจริงที่ไม่อาจปฏิเสธ เขาเอื้อมมือจับแก้มเธออย่างเบาๆความร้อนจากฝ่ามือเขากระจายไปทั่วร่างเธอรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนทั้งกายและใจทุกความทรงจำเก่ากลับมาผสมกับความรู้สึกที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน สายตาเขาเต็มไปด้วยคำถามและความอ่อนโยนเธอไม่อาจละสายตาออกมือเธอสั่นจนแทบจะปล่อยโทรศัพท์ที่อยู่ในกระเป๋าความจริงที่เธอพยายามลืมมานานกลับชัดเจนเกินกว่าจะหลีกเลี่ยง เขาพูดเสียงต่ำและหนักแน่นฉันรู้ทุกอย่างแล้วคำพูดนั้นเหมือนคลื่นซัดเข้าที่อกเธอรู้สึกถึงความอับอายและความหวาดกลัวปนกันน้ำตาเริ่มเอ่อ รอบตัวเธอเงียบสนิทเสียงลมหายใจของเขาชัดเจนเหมือนดนตรีในความเงียบทุกสิ่งรอบตัวเธอเหมือนละลายหายไปเหลือเพียงเขาและความจริงที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง เขาก้าวเข้ามาใกล้ยิ่งขึ้นจมูกแทบชนหน้าผากเธอลมหายใจร้อนกระทบแก้มเธอรู้สึกถึงพลังและอำนาจที่แผ่ออกมาจากเขาแต่ก็สัมผัสได้ถึงความอ่อนโยนที่ซ่อนอยู่ ฉันไม่โกรธแต่ฉันต้องการคำตอบจากเธอเสียงเขาเบาแต่ชัดเจนคำพูดนั้นทำให้หัวใจเธอสั่นรัวความรู้สึกทั้งรักกลัวและผิดปนกันจนเธอแทบหายใจไม่ออก เธอเงยหน้าขึ้นพบสายตาเขาที่เข้มข้นและจริงจังทุกความลับทุกความรู้สึกถูกเขามองเห็นหมดร่างกายเธอสั่น เธอรู้ว่าไม่มีทางหลีกหนีอีกต่อไปทุกอย่างกำลังเปลี่ยนไปตลอดกาล เขาก้าวเข้ามาใกล้ที่สุดจนเธอแทบหายใจไม่ออกมือเขายังคงจับแก้มเธอไว้แน่นแต่สายตาเต็มไปด้วยความเข้าใจและความอดทนเธอรู้สึกถึงแรงดึงดูดที่ไม่อาจต้านทาน หัวใจเธอสั่นแรงร่างกายเย็นชาแต่กลับร้อนขึ้นอย่างประหลาดเสียงลมหายใจของเขาและกลิ่นน้ำหอมเข้มข้นทำให้ทุกความทรงจำคืนก่อนนั้นชัดเจนเหมือนเพิ่งเกิดขึ้นเขาเอ่ยชื่อเธอช้าๆราวกับกลัวจะทำให้เธอหวาดกลัว ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นฉันไม่โกรธแต่ฉันต้องการความจริงทั้งหมดจากเธอน้ำเสียงเขาแน่นหนักเธอพยายามก้าวถอยแต่ขาเหมือนถูกตรึงไว้สติของเธอแทบสับสน รอบตัวเงียบสนิทเสียงหัวใจเธอดังก้องในหูความรู้สึกผิดหวังและความหวาดกลัวปนเปกับความตื่นเต้นเธอรู้ว่าไม่มีที่หลบทุกสิ่งที่เธอซ่อนมา5 ปีเธอไม่สามารถปกปิดอีกต่อไป เขาโน้มตัวเข้ามาใกล้ยิ่งขึ้นดวงตาเขาเจาะลึกเข้าไปในใจเธอทุกคำถามทุกความลับถูกสื่อสารโดยสายตาเพียงครั้งเดียวมือเธอสั่นแต่ไม่สามารถปล่อยมือเขาได้ เธอมีตัวเลือกหนึ่งเดียวตอนนี้เธอจะบอกความจริงหรือปล่อยให้ฉันค้นหาเองน้ำเสียงเขาเข้มข้นและชัดเจน เธอรู้ว่าทุกวินาทีที่ผ่านไปชี้ชะตาชีวิตเธอทั้งหมด ความช็อกและแรงกดดันท่วมท้นเธอแทบล้มทั้งยืนแต่กลับรู้สึกว่ามีบางสิ่งกำลังเปลี่ยนแปลงความจริง5 ปีที่เธอพยายามซ่อนกลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ที่ไม่เคยคาดคิด เธอสูดลมหายใจลึกน้ำตาเอ่อเต็มดวงตามือสั่นสะท้านแต่สุดท้ายเธอก็ยอมปล่อยความลับออกมาทุกคำพูดที่เก็บไว้มา5 ปีไหลออกมาพร้อมเสียงสะอื้นเธอเล่าเรื่องคืนที่เปลี่ยนชีวิตความกลัวความสับสนและความเจ็บปวดทั้งหมด เขาฟังอย่างสงบนิ่งดวงตาไม่ละจากเธอแม้ทุกคำจะช็อกเขาแต่เขากลับไม่โกรธความอบอุ่นและความเข้าใจที่แผ่ออกมาทำให้หัวใจเธอผ่อนคลายเล็กน้อย ฉันไม่โกรธเธออีกต่อไปเขาพูดเสียงต่ำมือยังจับมือเธอแน่นทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันนำพาเรามาเจอกันตอนนี้ เธอเงยหน้าขึ้นพบสายตาเขาที่เต็มไปด้วยความจริงจังและความอ่อนโยนพร้อมความมั่นใจในทุกคำพูดน้ำตาของเธอไหลรินแต่ไม่ใช่เพียงเพราะความเศร้าแต่เพราะความโล่งใจและความหวังที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน รอบตัวเธอเหมือนหยุดหมุนแต่ความรู้สึกภายในหัวใจเต้นแรงกว่าเดิมทุกอย่างที่เธอซ่อนมากลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ความกลัวและความช็อกถูกแทนที่ด้วยความตื่นเต้นและความคาดหวัง เขาโน้มตัวเข้ามาใกล้เสียงหัวใจของพวกเขาดังประสานกันเธอรู้ทันทีว่าชีวิตของเธอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปทุกสิ่งที่เธอเคยคิดว่าหายไปถูกเติมเต็มด้วยความจริงและความใกล้ชิดที่ไม่เคยมีมาก่อน เขากล่าวเบาๆแต่มั่นคงจากนี้ไปเราจะเริ่มใหม่ด้วยกัน เธอพยักหน้ารู้สึกถึงความอบอุ่นที่แท้จริงเป็นครั้งแรกในชีวิตความช็อกจากการพบกันอีกครั้งกลายเป็นแรงผลักดันให้เธอก้าวเข้าสู่ชีวิตที่ไม่เคยคาดคิด เธอพยักหน้าน้ำตายังไหลรินแต่หัวใจเริ่มรู้สึกเบาความอบอุ่นจากเขาและคำพูดที่มั่นคงกระตุ้นความกล้าหาญที่ซ่อนอยู่ในใจเธอร่างกายสั่นสะท้านเพราะความตื่นเต้นและความหวาดกลัวที่ผสมกัน เขายื่นมือไปแตะหน้าท้องเธออย่างเบาๆสัมผัสนั้นทำให้เธอสะดุ้งหัวใจเต้นรัวเธอเพิ่งตระหนักว่าชีวิตที่เปลี่ยนไปไม่ได้มีแค่เธอและเขาแต่มีคนเล็กๆที่กำลังเติบโตอยู่ภายในตัวเธอ ความจริงนี้ทำให้เธอทั้งตื่นเต้นและหวาดกลัว สายตาเขาอ่อนโยนขึ้นแต่แฝงความจริงจังเขาพูดเสียงเบาแต่หนักแน่นเราจะรับผิดชอบด้วยกันเธอรู้สึกถึงความมั่นคงและความปลอดภัยที่ไม่เคยมีมาก่อนแม้ทุกสิ่งรอบตัวยังคงเหมือนหยุดนิ่ง ลมหายใจเธอสั้นลงรู้สึกถึงแรงดึงดูดจากเขาที่ไม่อาจต้านเธอสัมผัสถึงความจริงที่ถูกซ่อนมา5 ปีทั้งความรักความผิดหวังและความกลัวทั้งหมดรวมอยู่ตรงนี้ เขาโน้มตัวเข้ามาใกล้เธอได้ยินเสียงหัวใจเขาชัดเจนเสียงเต้นสอดประสานกับเธอร่างกายเธอสั่นสะท้านเพราะความรู้สึกที่หลากหลายและรุนแรงทุกสิ่งที่เธอคิดว่าหายไปกลับมาพร้อมความเข้มข้นที่ทำให้หัวใจแทบระเบิด เขาพูดเสียงต่ำตั้งแต่คืนนี้ทุกสิ่งจะเปลี่ยนไปเราจะเผชิญทุกอย่างด้วยกันความหนักแน่นในน้ำเสียงทำให้เธอรู้สึกว่าชีวิตของเธอไม่ได้เป็นเพียงความบังเอิญอีกต่อไป ความช็อกจากการพบกันอีกครั้งกลายเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ที่ไม่เคยคาดคิดเธอรู้ว่าจากนี้ไปไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกทุกลมหายใจทุกความรู้สึกทุกความจริงถูกเปลี่ยนแปลงในชั่วพริบตาเดียว ร่างเขาใกล้เข้ามาอีก เธอสัมผัสถึงความอบอุ่นและพลังที่แผ่ออกมาความรู้สึกทั้งกลัวทั้งตื่นเต้นประสานกันจนหัวใจแทบระเบิดเขาโน้มหน้าเข้ามาใกล้ดวงตาสบกับเธออย่างเข้มข้น เสียงเขาเบาแต่ชัดเจนเธอไม่ต้องกลัวอีกต่อไปทุกสิ่งจะเปลี่ยนไปตั้งแต่ตอนนี้มือเขาเลื่อนลงจับมือเธอแน่นทำให้เธอรู้สึกถึงความมั่นคงที่ไม่เคยมีมาก่อน เธอสูดลมหายใจลึกน้ำตาไหลรินแต่ความหวาดกลัวค่อยๆผ่อนคลายความจริง5 ปีที่เธอพยายามซ่อนถูกเปิดเผยอย่างสมบูรณ์และตอนนี้เขายืนอยู่ตรงหน้าเธอรู้ว่าชีวิตจะไม่เหมือนเดิมอีก ลมเย็นพัดผ่านผมเธอรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงรอบตัวทุกเสียงทุกกลิ่นทุกสัมผัสชัดเจนขึ้นความตื่นเต้นความรักและความหวาดกลัวผสมกันจนแทบทำให้เธอสลบ เขาพูดเบาๆเราจะเผชิญทุกอย่างด้วยกันน้ำเสียงมั่นคงและอบอุ่นทำให้หัวใจเธอสงบลงร่างกายเธอสั่นแต่ไม่ใช่เพราะความกลัวอีกต่อไป แต่เพราะความตื่นเต้นและความคาดหวัง เธอเงยหน้าขึ้นพบสายตาเขาที่เต็มไปด้วยความจริงจังและความอ่อนโยนทุกความลับทุกความทรงจำถูกมองเห็นหมดเธอรู้ว่าจากนี้ไปไม่มีอะไรจะเหมือนเดิมทุกลมหายใจทุกความรู้สึกทุกสิ่งรอบตัวจะเปลี่ยนแปลงตลอดไป เขาโน้มตัวเข้ามาใกล้มากขึ้นลมหายใจร้อนของเขากระทบแก้มเธอรู้สึกถึงแรงดึงดูดและความร้อนที่ทำให้หัวใจเต้นรัวทุกความรู้สึกที่ซ่อนมานานพุ่งเข้ามาพร้อมกัน เขาจับมือเธอแน่นมองลึกเข้าไปในดวงตาเธอเสียงเขาเบาแต่หนักแน่นฉันรู้ทุกสิ่งแล้วตอนนี้ไม่ต้องปิดบังอะไรอีกน้ำเสียงของเขาทำให้เธอสั่นสะท้านทั้งความกลัวและความโล่งใจปนกัน ร่างกายเธอสั่นเธอแทบจะล้มแต่เขายืนประคองไว้ใจเธอเต้นแรงและร้อนขึ้นเธอรู้สึกถึงความจริงของ5 ปีที่ผ่านมาทุกคำทุกความผิดพลาดทุกความลับถูกเขามองเห็นอย่างชัดเจน เขาก้มลงกระซิบข้างหูเธอด้วยเสียงนุ่มลึกเราจะเผชิญทุกสิ่งด้วยกันไม่มีอะไรที่ต้องกลัวอีกคำพูดนั้นเหมือนคลื่นซัดเข้าที่อกเธอรู้สึกทั้งหวาดกลัวและปลอดภัยในเวลาเดียวกัน ทุกสิ่งรอบตัวเงียบสนิทเหลือเพียงหัวใจสองดวงที่เต้นประสานกันความอบอุ่นความเข้าใจและความจริงซ้อนรวมกันจนทำให้เธอแทบหายใจไม่ออกเธอรู้ทันทีว่าชีวิตเธอเปลี่ยนไปตลอดกาล เขายกมืออีกข้างลูบหลังเธออย่างช้าๆความใกล้ชิดนี้ทำให้เธอสั่นสะท้านและตระหนักว่าทุกความกลัวและความผิดพลาดที่ผ่านมานำพาเธอมาอยู่ตรงจุดนี้จุดที่ไม่มีทางถอยกลับ ความช็อกจากการพบกันอีกครั้งเปลี่ยนเป็นแรงกระตุ้นภายในหัวใจเธอรู้ว่าตอนนี้ไม่มีอะไรเหมือนเดิมทุกลมหายใจทุกสัมผัสทุกคำพูดทุกสายตาล้วนกำหนดชะตาชีวิตเธอใหม่ทั้งหมด เขาโน้มตัวเข้ามาใกล้จนแทบชนหน้าผากเธอลมหายใจร้อนของเขากระทบแก้มเธอรู้สึกถึงแรงดึงดูดและความตึงเครียดที่แผ่เข้ามาในทุกอณูร่างหัวใจเต้นรัวราวกับกำลังจะระเบิด เสียงเขาเบาแต่หนักแน่นฉันอยู่ตรงนี้กับเธอเธอไม่ต้องกลัวอะไรอีกมือหนึ่งลูบหลังเธอช้าๆอีกมือจับมือเธอแน่นราวกับยืนยันว่าเธอไม่หลงทางอีกต่อไป ความจริง5 ปีที่เธอพยายามซ่อนถูกเปิดเผยทั้งหมดเขาไม่โกรธไม่ตำหนิแต่กลับเข้าใจลึกซึ้งทุกความรู้สึกทั้งความสับสนความกลัวและความผิดพลาดที่ผ่านมาทั้งหมด เธอรู้สึกถึงความอบอุ่นและพลังที่ทำให้ร่างกายเย็นชาแต่ใจร้อนความช็อกที่เกิดจากการพบกันอีกครั้งแปรเปลี่ยนเป็นความตื่นเต้นและความหวังเธอรู้ว่านี่คือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ เขาเอ่ยเสียงต่ำเราจะเผชิญทุกอย่างด้วยกันตอนนี้และตลอดไป ดวงตาเขาเต็มไปด้วยความจริงจังและอ่อนโยนน้ำเสียงหนักแน่นจนทำให้เธอสั่นสะท้านทุกคำพูดกลายเป็นเส้นทางใหม่ที่เธอต้องก้าวไป รอบตัวเงียบสนิทลมหายใจและหัวใจของเธอสองดวงประสานกันเธอรู้สึกว่าทุกความกลัวความเสียใจและความลับที่ผ่านมาถูกเปลี่ยนให้เป็นแรงผลักดันและความเข้มแข็ง ความช็อกสูงสุดเกิดขึ้นเมื่อเขาก้มลงกระซิบข้างหู ตอนนี้เธอคือส่วนสำคัญในชีวิตฉัน และฉันจะปกป้องเธอทุกสิ่ง คำพูดนั้นทำให้เธอสั่นสะท้านทั้งกายและใจน้ำตาไหลรินแต่เต็มไปด้วยความโล่งใจและความรักที่ไม่เคยมีมาก่อน เวลาช่วงค่ำคล้อยเธอยืนอยู่ข้างเขาท่ามกลางแสงไฟอ่อนของเมืองทุกอย่างรอบตัวสงบลงแม้ความตื่นเต้นยังคงอยู่ในใจแต่ความกลัวและความสับสนได้ถูกแทนที่ด้วยความอบอุ่น เขายิ้มให้เธออย่างอ่อนโยนมือของเขายังคงประคองมือเธอแน่นดวงตาเขาเต็มไปด้วยความรักและความเข้าใจเธอรู้สึกว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งความผิดพลาดความลับและความเจ็บปวดถูกเยียวยาในชั่วพริบตา สายลมพัดเบาๆผ่านร่างเธอสูดหายใจลึกรู้สึกถึงชีวิตใหม่ที่กำลังเริ่มต้นความสัมพันธ์ของพวกเขาไม่ใช่เพียงความรักแต่คือความเข้าใจและความผูกพันที่เกิดจากประสบการณ์และความจริง เขาโน้มตัวลงกระซิบข้างหูเธอตั้งแต่วันนี้เราจะไม่แยกจากกันทุกสิ่งที่ผ่านมานำพาเรามาที่นี่น้ำเสียงเขาอบอุ่นและมั่นคงทำให้หัวใจเธอสงบและพร้อมรับทุกสิ่ง เธอยิ้มน้ำตาไหลรินแต่เต็มไปด้วยความสุขความช็อกจากการพบกันอีกครั้งถูกแทนที่ด้วยความหวังและความมั่นใจทุกความเจ็บปวดในอดีตกลับกลายเป็นบทเรียนและแรงผลักดันให้ชีวิตเธอสดใสกว่าเดิม ทั้งคู่ยืนเคียงข้างกันมองไปยังอนาคตที่ไม่แน่นอนแต่เต็มไปด้วยความมั่นใจและความรักทุกลมหายใจทุกสัมผัสและทุกคำพูดถูกเติมเต็มด้วยความจริงใจจากหัวใจทั้งสอง ชีวิตของเธอเปลี่ยนไปตลอดกาลแต่ครั้งนี้เธอพร้อมเผชิญทุกสิ่งไม่เพียงลำพังแต่กับคนที่เข้าใจและรักเธอที่สุด